สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้คุณนำก็จะมาพูดถึงในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอคุณนำขอพูดถึงตัวชี้วัดก่อนนะคะ ตัวชี้วัดก็ ข้อ1บอกวิธีการแต่งกายเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ แต่งกายเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้น และตรงเวลานะคะค่ะ ค่ะต่อไปนักเรียนก็มาดูนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ นักเรียนจะเห็นว่าในรูปภาพนี้จะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ผู้ชายเนี่ยเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีอะไรบ้าง ตัวอย่างนะคะ เสื้อกล้าม เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้น กางเกงขายาวเนาะแล้วก็มีชุดกีฬาชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ชุดอยู่บ้านนักเรียนจะเห็นว่าเสื้อผ้าแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายก็ได้แก่รองเท้า หมวก ถุงเท้า เข็มขัด อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ นักเรียนมาดูกันว่าเครื่องแต่งกายเนี่ย คือเครื่องห่อหุ้มร่างกายนั่นเอง มีหลายอย่างด้วยกันนะคะ เช่นเสื้อและกางเกงเนี่ยเราสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกายนะคะ ส่วนรองเท้า ถุงเท้าช่วยป้องกันเท้าจากการถูกตำของ แหลมคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องแต่งกายของผู้หญิงกันบ้างนะคะ เครื่องแต่งกายของผู้หญิงก็จะมี ชุดนักเรียนนะคะ แล้วก็ชุดกีฬา เสื้อแขนสั้น กางเกงขายาว ชุดนอน ชุดชั้นในนะคะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายเราอยู่บ้านเราก็ใส่รองเท้าแตะนะคะ แล้วก็รองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบ หมวกถุงมือ แล้วก็ที่คาดผมกิ๊บติดผมนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของเด็กเรียนผู้หญิงกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนผู้ชายนะคะ เสื้อผ้าเราก็ใส่เพื่อปกปิดร่างกายให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ส่วนรองเท้าเนี่ยเราสวมใส่เพื่อป้องกันของแหลมคมตำเท้านะคะ ส่วนหมวกเนี่ยเราก็ไว้ใส่กันแดดนะคะ ที่คาดผมก็เราคาดผมเพื่อความสวยงามนะคะ เด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบความสวยงามความน่ารักนะคะ ก็จะแตกต่างกับผู้ชายนะคะ นักเรียนก็มาดูประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ยข้อ1เลย ช่วยปกปิดร่างกายนะคะ ข้อ2ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ข้อ3ทำให้ผู้สวมใส่เกิดความมั่นใจและดูดี ต่อไปข้อ4นะคะ ก็ตกแต่งร่างกายเสื้อผ้า ให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายเป็นที่ชื่นชมนะคะ ของผู้พบเห็น เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมกับฤดูกาลโอกาสและสถานที่นะคะ